กราบสวัสดีครับ อยู่กับช่อง MB 26TH อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เอ่อเราจะมารีวิว กล้องติดหมวกนะครับ แต่เราไม่ใช่ใช้กล้องนะ เราใช้โทรศัพท์นะครับ นี่ใช้โทรศัพท์แบบนี้เลย นี่ โทรศัพท์ที่เราใช้กันตามปกติเลยสำหรับคนที่ มีงบน้อยนะครับ ที่ยังไม่มีตังค์ซื้อกล้องติดหมวกนะครับเอ่อพวก GoPro หรือว่าพวก โฟร์ เค อะไรอย่างเงี้ย เราก็ พื้นฐานเลยฮะ เราก็ใช้ ที่เรามีนะครับ ก็คือโทรศัพท์นี่ โทรศัพท์เครื่องหนึ่ง แล้วก็หมวกกันน็อก นี่หมวกกันน็อก เอ่อ แล้วเราจะติดหมวกยังไง ก็คือเราต้องซื้อฐานนะครับ ซื้อฐานที่ ล็อกกับโทรศัพท์ได้นะ แล้ว แล้วก็ติดกับหมวกได้ ผมจะใช้เป็นของตัวนี้ นี่ เห็นไหม ผมจะใช้เป็นของตัวนี้นะ นี่ เพราะมันเป็น เป็น เป็นสายรัดนะครับ นี่ ข้างในเป็นสายรัด นี่ สายรัดข้างในนะฮะ เห็นไหม อ่า สายรัดอย่างนี้ อ่า วิธีการใส่ก็คือ ผมจะถอดตัวนี้ออกก่อนนะฮะ นี่ มันจะเป็น อ่า ยางนะฮะ ที่รองตรง อ่า เขาเรียกว่าอะไร ดั้ง อ่า ตรง ตรงดั้ง ตรงสันจมูกฮะ เออ ต้องถอดออกก่อนนะครับ แล้วก็ ใช้ตัวสายรัดของที่ติดกับไอ้โทรศัพท์นะฮะ จะมีกิฟต์อยู่ข้างในฮะ มันมีกิฟต์อยู่ข้างในนะฮะ สองเส้น แล้วก็ล็อกให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ เอายางติดไป เหมือนเดิม นี่ ติดเหมือนเดิม และสายที่ระยงระยางนี่คือผมซื้อเสริมนะครับ เป็นไมค์นะครับ เป็นไมค์ ตอนนั้นที่ยังไม่มีสายไมค์นะครับ มัน เวลาเราอัดคลิปอะไรเงี้ย เวลาขี่รถไปเนี่ย อืม มันจะมีลมเข้านะครับ เราก็หาวิธีแก้ก็คือซื้อสายไมค์มานะครับ มันก็จะยาวประมาณสักเมตรหนึ่งได้อยู่ ผมก็เลยพันกับตัวนี้ เห็นไหม อ่า พันกับตัวขามัน แล้วผมก็ซ่อนไมค์ไว้ที่ตรงนี้ เนี่ยเนี่ย เห็นไหม นี่ ซ่อนไมค์ไว้ในนี้นะฮะ นี่นี่นี่ ซ่อนไมค์ไว้ โอเค และลมมันก็จะไม่เข้าละ มันจะได้ยินแค่เสียงลมหายใจเรา แล้วก็เสียงที่เราพูด นะครับ แล้วก็ปิดชิว มันก็จะแน่นพอดีเลย เห็นปะ ถ้าเราติดดีก็คือมันจะปิด ปิดได้พอดีเป๊ะเลย ก็คือลมมันจะไม่เข้าในช่องนี้นะครับ ถ้าเรา รัดตรงนี้ไม่ดีนะครับ มันจะมีลมเข้าแทรกเข้าไปนี้นะฮะ เออ มันก็จะมีเล็กน้อยนะครับ แล้วก็หมวกนะครับ เอ่อแนะนำให้เป็นแบบ ถอดนวมได้นะครับเออ มันจะเราจะได้เปลี่ยนนวมได้เวลานวมนวมฟีบอะไรพวกเนี้ยลมมันจะเข้าข้างหน้านี่ครับ เวลาเราขี่รถด้วยความเร็วอ่ะ เออลมมันจะเข้า ก็เหมือนหลายๆคลิปที่ผมมี เอ่อเสียงลมเข้านิดหน่อยนะครับ ก็เป็นเพราะว่านวมมันยุบนะครับตอนที่ว่าติดใหม่ๆคือไม่มีปัญหาไม่มีเสียงลมเลย เออ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะ นี่ เท่ๆเลย แต่เวลาเราขับรถนะครับเอ่อผมขี่ naked ใช่ไหม ช่วงแรกก็จะไม่ถนัดเพราะว่าเวลาเราใส่หมวกไปแล้วเนี่ยเนี่ยใส่หมวก อึ๊บเนี่ยใส่หมวก ใส่หมวกไอ้ขาตัวเนี้ย เนี่ยไอ้ขาตัวเนี้ยมันจะเอ่อติดอยู่ระหว่างแขนเราเวลาเราหันซ้ายหันขวาอะไรเงี้ยเออเราจะไม่ชิน คือเราจะไม่ชินเลย ใส่ไปนานๆเราจะชินไปเองนะครับ แล้วก็ถามว่าทำไม ทำไมผมถึงติดแบบนี้ปกติมันจะหงายขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ใช่ไหม มันจะอยู่ระดับสายตาเราเราจะมองเห็นว่ากล้องมันอยู่ประมาณไหนผมเคยทำแล้วคือมันจะไม่เห็นหน้ารถเรา มันจะไม่เห็นช่วงที่ว่าเราจับแฮนด์อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เห็นหน้าเรือนไมล์เราเลย มันจะเห็นแค่ถนน นะครับเออผมว่ามุมมันไม่ค่อยสวย นะ เออแล้วมุมมันไม่ค่อยไม่ค่อยสวยผมก็เลย นี่ก็เลย ให้มันลงมาก็คือปรับ เนี่ยเปลี่ยนตัวล็อกนะ ถอดตัวล็อกตัวนี้ออกแล้วก็คว่ำมันลง คว่ำมันลงแล้วก็ให้มันอยู่ประมาณนี้ เออ แล้วก็ ติด โทรศัพท์ไปอย่างนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะติดให้ดู อันนี้ผมก็ติดโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วอ่ามันก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนี่เวลาเราขี่รถมันก็จะประมาณนี้แต่เราก็ต้องปรับองศาเอาเองนะครับปรับองศา เราต้อง เอ่อให้ไอตัวล็อกโทรศัพท์เนี่ย หัน เอ่อให้มัน ยืดออกไปข้างหน้าหน่อยหนึ่งคือไม่ให้ตรงอย่างนี้นะถ้าให้มันตรงอย่างเงี้ยเวลาเราใส่หมวกอะเราไม่ได้แหงนหน้าแบบตรงๆอย่างหมวกอย่างนี้นะ เพราะว่าเราจะอยู่ประมาณนี้ เวลาเราใส่หมวกอะมันจะอยู่อย่างนี้เออมันจะอยู่ระดับสายตาอย่างนี้ มันไม่ได้อย่างนี้ไง ถ้าเราวางวางหมวกไว้กับพื้นมันจะอยู่อย่างนี้ใช่ปะแล้วเราจะไปปรับอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะว่ามันจะก้มต่ำเกินไปจนมองไม่เห็นเอ่อถนนนะเออ มันจะเห็นแค่ถังกับเรือนไมล์นะเราก็ต้องปรับให้มันเฉออกขึ้นออกมา ในประมาณสักกี่องศาดิประมาณสี่สิบห้าองศานะ เราก็ต้องเอามาปรับเองแล้วก็ค่อยๆปรับไปแล้วก็ลองขี่อัดวิดีโอไปแล้วก็ลองปรับเอานะให้เหมาะกับตัวเรานะ ก็อยู่ประมาณนี้นะนี่นี่ เวลามัน นี่ เวลาเราก้มประมาณนี้เวลาเราใส่หมวก ก้มปุ๊บมันก็จะอยู่ประมาณนี้เลยเออ ตรงนี้มันก็จะตั้งฉากพอดี เราก็จะเห็นมุมกล้องและอีกอย่างหนึ่งคือ สายไมค์เราก็ นี่เสียบได้ นี่เสียบเข้าไปเลยนี่ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับเห็นปะ สวยๆเลยฮะสำหรับคนงบน้อยนะครับผมว่ามันตอบโจทย์อยู่นะฮะถ้าเรามีกล้อง GoPro เราก็ค่อยซื้อดินพ็อกซี่มาปั้นให้เป็นรูปทรงนะฮะแล้วก็ ค่อยเอา สาม เอ็ม นะ สาม เอ็ม มาแปะ แล้วก็แปะกระถานมันแล้วก็เอากล้อง GoPro หรือ โฟร์ เค ที่เขาใช้ใช้กันอยู่ก็ ใส่ติดให้เรียบร้อยได้ฮะ สำหรับคนงบน้อยก็อันนี้ผมว่ามันโอเคเลยนะแต่มันก็มีข้อเสียตรงที่ว่า เวลาเราหันซ้ายหันขวาเนี่ยเห็นปะโทรศัพท์มันกว้างใช่ไหม มันก็จะติดเนี่ยเห็นปะติด ช่วงแรกๆเราจะไม่ค่อยชิน ใช้ไปนานๆเราก็จะชินเองฮะเออ และอีกอย่างนึงคือเวลาเราขับรถด้วยความเร็วนะครับร้อยขึ้นนะครับ มันจะส่ายเพราะว่าตัวนี้มันมันถามว่าเราไขมันแน่นก็จริงนะมันไขแน่นก็จริงนะแต่เวลา มันไอ้นี่มันโต้ลมไง โทรศัพท์มันโต้ลม โต้ลมปุ๊บเวลาเราขึ้นร้อยยี่อย่างเงี้ยมันก็จะสั่นกึ้ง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 มันก็มีการสั่นนิดหน่อยเราก็ค่อยไปปรับในวิดีโอเอานะครับ <coughs> ถ้าเป็นพวกกล้อง GoPro อะไรพวกนี้มันมีการสั่นอยู่แล้วในประเภทของมันนะ แล้วก็ เวลาเรา อัดวิดีโอนะครับ ผมจะไม่ใช้มุมกล้องปกตินะครับเพราะว่าใช้มุมกล้องปกติมันจะเห็นแค่ ช่วงเรือนไมค์ เรือนไมค์แล้วก็ข้างหน้า นะฮะ แล้วก็มันจะไม่เห็นช่วงมือที่เราจับนะครับ เราก็ต้องไปที่วิดีโอนะครับ บางรุ่นนะครับในกล้องวิดีโอมันจะมี ให้ปรับเอ่อแบบ option ของวิดีโอคือมันจะมีมุมกว้างแล้วก็ global นะครับ ให้ให้เลือกนะครับมันเป็นโหมดของมันนะครับ อย่าง อย่างของแฟนนี่มันไม่มีนะเออแต่ของผมที่ผมอัดอยู่อันเนี้ยคือมันมีนะครับมีปรับ กล้องมุมกว้างนะครับอ่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยตามคลิปเลยอย่างที่ผมเคยลงไปนะครับมันจะเป็นกล้องมุมกว้างนะครับคือจะไม่เป็นมุมกล้องปกติแบบนี้ ถ้าเป็นมุมกล้องปกติแบบนี้มันจะ ไม่ได้ กด option อะไรคือแบบกดแล้วก็ถ่ายเลย นะฮะแต่ที่ผมใช้ก็คือใช้ปรับกล้องมุมกว้างด้วยนะครับมันเป็นโทรศัพท์บางรุ่นนะครับเออโทรศัพท์บางรุ่นมันจะมีให้กด เอ่อกดมุมกว้างได้นะครับนี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้เห็นไหม เออ เห็นไหม โอเคครับก็ รีวิวก็ประมาณเท่านี้นะครับเออสำหรับคนที่ ยังไม่มีงบซื้อกล้องพวกอะไรอย่างนี้นะครับก็ ทำได้นะครับ ผมว่ามันก็โอเคนะ เดี๋ยว เอาโทรศัพท์คืนแฟนก่อน โอเค โอเคครับก็ประมาณนี้ครับถ้าใครสนใจนะครับก็ อันนี้ผม ไอตัวนี้ผมซื้อมาจาก Shopee อีกแล้วนะฮะ Shopee มันคือสินค้ามันมีให้เลือกหลายแบบมากแล้วก็สินค้ามันราคาถูกแล้วก็มีความคุ้มค่าเยอะนะครับ อันนี้ผมไม่ได้โฆษณาเขานะครับ <laughs> แต่ผมก็หาซื้ออะไรอย่างนี้มันง่ายกว่าไง ง่ายกว่าแบบตามท้องตลาดเลยพวกเนี้ย ก็คืออันนี้ผมซื้อมาอยู่ร้อยต้นๆนะครับถ้าจำไม่ผิดรวมส่งด้วยร้อยต้นๆรวมส่งด้วยแต่ชิ้นหนึ่งมันอยู่ที่เท่าไหร่วะ น่าจะประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบบาทมั้งครับตอนนั้นผมซื้อตอนลดราคาด้วยมั้งเออ มันจะแถมให้มันจะแถมแบบพวกอะไหล่อะไหล่ของมันด้วยนะครับแล้วก็มี ตัว รัดนะครับแล้วก็มีตัวข้อแล้วก็มีตัวเสริมอีกหลายตัวเลยแล้วก็จะให้ สาม เอ็ม มาด้วยให้มาทำไมก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็ <coughs> ตัวไมค์นี่ครับไมค์สายยาวหนึ่งเมตรนะครับผมก็พันไว้อย่างนี้ ก็ผมก็ซื้อมาอยู่ที่ หกสิบบาทหรือยังไงเนี่ยครับต้องดูไมค์ดีๆนะครับไมค์ของผมมันจะมีไอ้นี่ด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ นี่เดี๋ยวผมแกะให้ดู อึ๊บ ก็เรียกว่าซับซับเสียงปะ เอาแกะยากซะงั้น เออมันจะมีฟองน้ำกันไมค์นะครับอ่า เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นนะเป็นฟองน้ำกันไมค์เอ้ยกันไอ้เนี่ย <coughs> เขาเรียกว่ากันลมฟองน้ำกันลมนะครับที่ติดตรงจุกไมค์นะครับเออ มันแกะยากก็เลย ไม่แกะดีกว่า <laughs> เดี๋ยวใส่ยากนะครับนี่เห็นไหม โอเคครับ เป็นราคาย่อมเยาวนะครับมันสามารถใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ประหยัดถูกนะครับ แต่ถ้าให้ใช้ไมค์ตัวนี้ก็ไมค์ไมค์ที่ผมใช้อยู่ก็เนี่ยที่อัดคลิปอยู่เนี่ย ไมค์ยาวกี่เมตรว่าสามเมตร <laughs> ยาวเกินยาวยาวโคตรยาวเลย นะเออ คลิปนี้ผมว่าคงจะมีประโยชน์กับสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเออ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่อยากจะใช้โทรศัพท์ตัวเองถ่ายคลิปเวลาเราขับรถอะไรอย่างนี้นะเออผมว่ามันโอเคนะ เออ นี่อย่างนี้เลย เท่จะจัด บอกเลยว่าเท่จะจัด ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็คอยติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้ผม MB 26TH ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า